Civic FB นะฮะคันนี้โปร 5,000 นะฮะ ก็เป็นล้อ 17 มีปลายท่อนะครับ คันนี้จูนน้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ รถเพิ่งทำสีมานะครับ สวยจัง รอๆเลย จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะครับ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ FB 117 ท่อใบหนึ่ง น้ำมันโซฮอล์95 นะฮะ ลิ้นไม่ดีเป็นยังไง ไป มันก็จะตึงๆหน่อยนะ FB แรงอยู่ ขอบคุณครับ